ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคมบิตคอยสายฟรีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเว็บเว็บที่ เคมบิตคอยนะครับ บี ซี เอช นะครับตัวนี้ราคากำลังขึ้นเลยนะครับ ทุกๆสิบนาทีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ ใส่เป็นตัวกระเป๋านะครับ กระเป๋าผมแนะนำให้ใส่เป็นตัว FaucetPay เท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีการเคลมนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ปุ๊บตัวนี้เข้าพอเราใส่กระเป๋าเสร็จมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ทันทีเราก็มากดแก้แคปชั่นนะครับ ตัวนี้มันก็ให้เลือกเป็น รถบัสนะครับมินิบัสปุ๊บเราก็เลือกไปนะครับ อ่ะพอเรา กดแก้แคปชั่นเสร็จเราก็มากดที่เคลมนะครับผมตัวนี้จะเป็นการสุ่มนะครับอ่ะตัวนี้ผมก็ได้มา แปดสิบสองซาโตชินะครับ อ่าปุ๊บนะครับอ่านี่ก็จะเป็น balance นะครับที่ ผม ได้ทำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หมื่นซาโตชินะครับ ผมก็จะมาถอนให้ดูกันเลยนะครับนะเราก็กดตรงชื่อนะครับ account นะครับ เรากดคำว่า withdraw นะครับผม อ่ะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่เราได้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับอ่า ถ้าเราจะทำการถอนนะครับเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หมื่นซาโตชินะครับ เราก็กดถอนได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับยังถอนไม่ได้นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามีคนถอนเยอะนะครับ อ่าตัวนี้ผมก็ถอนได้แล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้ามาแค่วางเป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็กดเคลมนะครับ ทุกๆสิบนาทีนะครับผม ทำประมาณหนึ่งวันนะครับ ก็ได้เลยนะครับ บางทีก็ได้สามร้อยซาโตชินะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบนะครับ ก็ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเคมบิตคอยสายฟรีด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ